แต่นี้มีอยู่คนก็ถามว่า อิมัสสมิงอสติ สิ่งนี้ไม่มีอีทางสิ่งนี้ณโอติไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความ ดับไปสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปนี้ดับนี้ นิรุชติ แล้วก็พอยะทิทางเนี่ยได้แก่อะไร ก็ อวิชชานิโรธาสังขารานิโรโท นะ สังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโท แล้วก็ไล่มาสุดท้ายจนถึง ชาติ นิโรธาชรามรณัง นะ ไล่มาจนชรามรณังเนี่ยนิรุชติ ก็ถามว่า มันจะนิรุชติก่อนที่จะถึงนี่ได้ไหม ได้ไหม ได้ นั่นคือตรงไหนก็ได้ที่นิรุชติ ถูกต้องไหม
ค่ะได้ทุกตัว
ได้ทุกตัว เพียงแต่ตรงนี้ผู้เจ้าเนี่ยไล่จนเต็ม แต่ถ้าใครไว สมมติว่า ภวะ นะ อุปาทานะนิโรธาภวะ นิรุชติ นะ พอตรงเนี้ยไม่มีจริงๆ ภวะก็ ไม่มีเลย แล้วถ้าภวะเนี่ยนิโรธาเนี่ย ดับสนิทแล้วคนนั้นเนี่ย ชาติไม่ให้เกิดขึ้นเลยแล้วก็หลุดพ้นตอนนั้น ชาติตรงนั้นก็ นิรุชติ ก็อยู่ที่ใครเนี่ยหลุดตรงไหน นั้นถ้าใครหลุดตรงไหนตรงนั้นก็ นิรุชติตรงนั้น พระองค์จึงบอกสายปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เห็นขั้นตอนใดก็ตามเนี่ย ก็หลุดพ้นได้หมดเลย นะ องค์ประกอบของผัสสะกำลังมาเป็นองค์ประกอบ ขณะกำลังจะมาเป็นองค์ประกอบเนี่ย แสงต้องเข้าไปแล้วใช่ไหม แสงเริ่มวิ่งเข้าไปแล้ว แสงเริ่มวิ่งเข้าไปเนี่ย นิรุชติได้ตั้งแต่ พวกอันตราปริพายี นะ อันตราปริพายี จนกระทั่ง มาผัสสะกระทบ ก็นิรุชติได้ ใช่ไหม เลยผัสสะไปแล้วถึงเวทนา ก็ นิรุชติได้ นะ วิญญาณไปตั้งอยู่ขันธ์ไหนก็ตาม แล้วพอดับจากขันธ์นั้นดับแล้วดับเลย ไม่หยิบตัวใหม่ขึ้นมาก็นิรุชติละ ก็ให้เข้าใจตัวนี้ว่า อันตรธานนิรุชติเนี่ย ก็ ใช้ได้ทุกจุดเลย นะ อยู่ที่หลุดตรงไหน ก็เลย สามารถหยิบมาใช้ในส่วนของ อิมัสมิงได้ ว่า อิมัสมิงเมื่อนี้ไม่มีนี้ก็ไม่มี และเมื่อนี้ดับนี้ก็นิรุชติ สามารถใช้แถวเดียวได้เลย เอาแถวเดียวเนี่ยเข้าไป เอาแถวเดียวเข้าไปเช่นหยิบสักแถวหนึ่งว่า นะ วิญญาณ นิโรธา นะ ก็คือเอาส่วนวิญญาณกับนามรูปก็คือ วิญญาณไม่มีนามรูปไม่มี วิญญาณดับนามรูปนิรุชติ สามารถเอาไปแทนโดยแถวเดียวเนี่ยเอาไปแทน อิทัปปัจจตาสายดับได้เลย พอเข้าใจไหม นะ ตัณหา นิโรธา อุปาทานะนิโรโธนะ พอตัณหา ดับ อุปาทาน นะ นิรุชติก็ได้ นั้นตัณหาไม่มี อุปาทาน ไม่มีคือนโหติ ตัณหาอสติ อุปาทานก็นโหติ ตัณหานิโรธา อุปาทานนิรุชติ ตัณหาความสิ้นไปแห่งตัณหาตัณหขยาตัณหขยะ พระองค์ก็บอกว่าคือนิพพาน นะความสิ้นไปแห่งตัณหาคือนิพพาน อันนี้ก็สายดับ แสงส่องไปที่ฉาก ตัวลำแสงเป็นมโน ก็คือ มโน คือใจ นะ คือเป็น มโนธาตุธาตุรู้ ที่รู้ขึ้นมา แล้วจะทำงานก็เมื่อ กระทบ พอกระทบปุ๊บเกิด นะ ดังนั้นถ้า มโน ถูกดับตั้งแต่มโน ธัมมังก็มีอยู่ แต่เท่ากับไม่มีเพราะไม่มีใครไปรู้แจ้งมัน นี่คือการไม่มี ในแบบอิงอาศัยกันเกิด ไม่ใช่ว่าธาตุนี้ไม่มีเลย ธาตุนี้มีอยู่ แต่ไม่มีใครไปรู้มัน เข้าใจไหม เมื่อไม่มีใครไปรู้มันก็เท่ากับไม่มี วิญญาณเนี่ย วิญญาณไปตั้งในรูปใช่ไหมตั้งในเวทนานะสัญญาสังขารใช่ไหม นะ เวลามันไปตั้งในเวทนา รูปธาตุยังมีอยู่ไหมในโลก ดินน้ำไฟลมยังมีถูกต้องไหมดินน้ำไฟลมยังมี เวลามันไปตั้งใน สัญญา ดินน้ำไฟลมก็ยังมีเวทนาธาตุมีไหม ก็ต้องมี มันมีอยู่ธาตุมันมีอยู่ นะแต่ไม่มีใครไปรับรู้ และความเป็นเราเนี่ยมันมีความเป็นเราตั้งแต่มโนถูกต้องไหม นั้น ตั้งแต่ความเป็นมโน คือความเป็นเรามันถูกเกาะตรงนี้ก่อนอันดับแรกตัวต้นใช่ไหม แล้ว พอมันมาตั้งในรูปเช่นลมหายใจ เราก็รู้ว่าก็กลายเป็นเราอีก กายนี้เป็นเราอีก มโนก็เป็นเรากายก็เป็นเรา สองชั้นจริงไหม สองชั้น ความเป็นเราสองชั้นเลย เวลามันไปรู้เวทนาธาตุ สุขทุกข์เป็นเรา ก็สองชั้นอีก นอกจากคิดว่ามโนเป็นเราแล้ว เมื่อกระทบ มโนวิญญาณก็เป็นเรา สิ่งที่ไปรับรู้สุขทุกข์ก็เป็นเราอีก หลายชั้นเลย ตั้งแต่ลำแสงก็เป็นเรา กิริยารู้แจ้งก็เป็นเราเนี่ยนะ รับรู้ในสิ่งใดนั้นก็เป็นเราอีก หลายชั้น และขณะที่รู้ตรงเนี้ยไอ้ธาตุที่เหลือมีไหมในโลก ก็ยังมีอยู่แต่ไม่มีใครไปรู้มัน ก็เท่ากับมันไม่มี ไม่มีความเป็นเราในธาตุนั้น ใช่ไหม ธาตุนั้นก็เป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติใช่ไหม เริ่มเข้าใจคำว่าธาตุตามธรรมชาติขึ้นไหม นะ ว่าสิ่งเนี้ยคำว่าธาตุตามธรรมชาติเนี่ยนะ ก็เหมือนผ้าเนี่ยธาตุตามมันไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหม ไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย ไฟฉายเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไร โต๊ะไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยธาตุตามธรรมชาติ รูปเป็นอนัตตาเนี่ยนะรูปเป็นอนัตตานั้นรูปก็เป็นธาตุตามธรรมชาติ เวทนาก็เป็นอนัตตาไหมเป็นอนัตตาเวทนาก็เป็นธาตุตามธรรมชาติ สัญญาเป็นอนัตตาสัญญาก็เป็นธาตุตามธรรมชาติไม่รู้เรื่องอะไร สังขารเป็นอนัตตาสังขารก็เป็นธาตุตามธรรมชาติ นะ สังขารสัญญาที่มันคิดปรุงขึ้นมาปรุงขึ้นมา นึกว่าความคิดมันเป็นชีวิตก็ไม่ใช่ มันเป็นธาตุตามธรรมชาติไม่รู้เรื่องอะไร แล้วพอสี่ธาตุเป็นธาตุตามธรรมชาติ พระศาสดาบอกว่าวิญญาณเป็นอนัตตา
ก็เป็นธาตุตามธรรม
ถ้าวิญญาณเป็นอัตตาแล้วไซวิญญาณจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ แต่เพราะวิญญาณเป็นอนัตตาวิญญาณจึงเป็นไปเพื่ออาพาธถูกต้องไหม นี่ ดังนั้นวิญญาณก็เป็นอนัตตา เมื่อสิ่งที่เป็นอนัตตาไล่มาตั้งแต่รูปเวทนาสัญญาสังขาร ไม่รู้เรื่องอะไรแล้ววิญญาณจะรู้เรื่องอะไรไหม
ไม่รู้
วิญญาณจริงๆก็ไม่รู้เรื่องอะไรแต่ชื่อมันรู้ ชื่อมันน่ะรู้แต่มันน่ะไม่รู้เรื่อง แต่มันรู้เรื่องเพราะว่า ผู้ยึดเข้ามายึดมัน ใช่ไหม ผู้ยึดเข้ามายึดมัน ฉันทะ ราคะนันทิตัณหาอันใด ที่มีอยู่ในวิญญาณใช่ไหม ถูกเรียกว่าสัตว์ถูกเรียกว่าผู้ยึดติด อุปทานและสิ่งอันเป็นที่ตั้งของอุปทาน อุปทานคือฉันทราคะ สิ่งอันเป็นที่ตั้งของอุปทานคือขันธ์ห้า นะ ดังนั้นอุปทานอย่างหนึ่งสิ่งอันเป็นที่ตั้งของอุปทานอย่างหนึ่ง นะ แล้วใครมีอุปทานล่ะ ขันธ์ห้ามีอุปทานหรือเปล่า ไม่ใช่เพราะขันธ์ห้าถูกมีอุปทาน ถูกเข้ามายึด ถูกเข้ามายึดส่วนใครยึด ไม่รู้ นะ <laughs> สิ่งหนึ่ง หรือกุมารกุมารี แล้วก็ว่ากุมารกุมารีนะใช่ไหม แต่กุมารกุมารีไม่ใช่ขันธ์ห้า แต่กุมารกุมารีมีฉันทะราคะนันทิในขันธ์ห้า ขันธ์ห้าจึงถูกเรียกว่าเป็นที่ตั้งของอุปทาน และฉันทะราคะนันทิตัณหาจึงเรียกว่าเป็น อุปาทาน ฉันทราคะคืออุปทานนันทิความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทานตัณหาเป็นรากเหง้าของอุปทานทั้งหมดนี้คืออุปทานนะ อุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ทุกขสัจข้อแรก เห็นนะ ทุกขสัจข้อที่หนึ่งเลย อุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ นะ ตัวขันธ์ห้าเป็นทุกข์ไหม
ไม่
เป็นสิ เป็นสิ ถ้า ทุกขังอ่ะ ทุกมาจากอะไรอ่ะสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ไหม แล้วขันธ์ห้าเที่ยงไหม ไม่เที่ยง ก็ขันธ์ห้าก็เป็นทุกข์สิ พลาดแล้วนะโดนหลอกนะหลอกไปหลอกมางง นะ ดังนั้นอุปทานในขันธ์ทั้งห้าก็เป็นทุกข์ตัวขันธ์ห้าก็เป็นทุกข์การยึดในสิ่งที่เป็นทุกข์จึงเป็นทุกข์ด้วย นะ มันก็เลยสองชั้นไง สองชั้นเห็นไหม เพราะว่าพระองค์ก็บอกรูปเที่ยงไหมสาวกไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์เป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้น นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา เห็นไหม แล้วขันธ์ห้ามันทุกข์ไหมล่ะทุกข์ แล้วความเข้าไปยึดในขันธ์ห้าเป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์สองชั้น อาจารย์นะสองเด้ง นะ ต้องไปช้าๆช้าๆ พาเพื่อนเป๋หมดเลยนะ เนี่ย เห็นไหมว่าความลึกซึ้งเนี่ยมี อาตมาเคย เห็นคนก็นั่งเถียงกันว่า ขันธ์ห้าไม่ใช่เป็นทุกข์แต่อุปทานขันธ์ห้าต่างหากเป็นทุกข์จริงๆมันก็เป็นทั้งคู่เป็นทั้งคู่ นะ นั้นเวลาเราพอทราบพระสูตรไม่รอบเนี่ย <laughs> นั่งเถียงกันตายเลยใช่ไหม เนี่ยเป็นอย่างนี้ ทีเนี้ยไอ้ความเป็นธาตุตามธรรมชาติเนี่ยรูป ก็เป็นธาตุตามธรรมชาติเรารู้จักละ ไอ้พวกเนี้ย ไม่รู้เรื่องอะไร เวทนาก็ไม่รู้เรื่องอะไรสัญญาไม่รู้เรื่องสังขารไม่รู้เรื่อง วิญญาณ ไม่รู้เรื่องเห็นนะ รวมแล้วขันธ์ห้าเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะ เหมือนกับก้อนดินจริงไหม แม้แต่ชื่อว่ามัน เป็นธาตุรู้ในกิริยาที่รู้แจ้งมันก็ไม่รู้เรื่องจริงไหม พระเจ้าจึงเปรียบเหมือนแสงไง เพราะแสงไม่รู้เรื่องแต่มันสว่างวาบขึ้นมาได้เหมือนรู้ แต่ก็หายไปไม่รู้เรื่องเห็นไหม โอ้อุปมา แต่ว่าอุปมาดีนะ ดีมากเลยอ่ะ <coughs> ตรง ดังนั้น พอเราเห็นแยบคายอย่างเงี้ยว่ามันไม่รู้เรื่องนะไอ้ธาตุรู้เนี่ยไม่รู้เรื่อง แล้วใครเป็นคนรู้ไอ้ห้าธาตุนี้ นี่เนี่ย แล้วไอ้ห้าธาตุเนี่ยมันคือเราที่นั่งอยู่เนี่ยจริงไหม แต่เท่ากับห้าธาตุเนี่ย ไม่รู้เรื่องอะไรไม่ใช่เรา เอ้าใครเป็นคนรู้ไอ้ห้าธาตุนี้จริงไหม ก็มันต้องมีคนรู้คนหนึ่งอะนะขณะที่มันไม่รู้เนี่ยเรียกว่ามันหลงใช่ไหม และเมื่อมันหลงอยู่เนี่ย แล้วเวลามันหายหลงเนี่ย มันก็คือกุมารและกุมารี ที่ ฉันทะราคะนันทิตัณหาไปปราดแล้วใช่ไหม หมดไปแล้ว การหมดไปแล้วของฉันทะราคะนันทิตัณหา ก็ไม่ได้ทำให้ กุมารกุมารีเนี่ย นะ เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นคือยังเป็นเหมือนว่าเป็นชีวิตอยู่ แต่สิ่งนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่ชีวิตเนี่ย แต่เวลาพูดชีวิตนี่พูดภาษาชาวบ้านนะ เพราะว่าเวลาเข้ามายึดปุ๊บเนี่ย นะ มันก็จะมีว่าชีวิตก็อันนั้นสรีระก็อันนั้น สรีระเนี่ยอย่างหนึ่ง แต่ชีวิตเราอย่างหนึ่ง กายแตกทำลายชีวิตยังไม่แตกทำลาย แต่พอมาถามเรื่องชีวิต คนเข้าใจ ลำดับแรกๆก็จะจิตไงชีวิต หรือความคิดไงชีวิต แต่ก่อนเรายังคิดว่าความคิดเป็นชีวิตเนี่ยเฮ้ยมันโผล่ขึ้นมาได้เพราะเราต้องทิ้งมันเฮ้ยมันโผล่ขึ้นมาเอ้ยทำไมเราเผลออย่างนี้ทำไม เราพลาดให้มันโผล่ขึ้นมาได้ทำไมมันไว เราพลาดหรือมันเก่งมันฉลาดกว่าเราหรืออะไรจริงๆไม่ใช่เลยผิดหมดเลยใช่ไหมกลายเป็นเราเนี่ยไปหยิบมันขึ้นมา จิตวิญญาณไปมโน ปฏิทิตังในธาตุแต่ละธาตุใช่ไหม พอเราหาชีวิตจริงๆหาไม่เจอ เจอแต่ธาตุตามธรรมชาตินี่ไง เนี่ยพอถอยมาถอยมาถอยมาเรื่อยๆมีแต่ธาตุตามธรรมชาติ ก็เลยถามแล้วชีวิตคืออะไร ใครคือชีวิต ก็ต้องถามว่าใครมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในห้าธาตุนี้ นี่ไง นั่นแหละ ถึงจะเรียกว่าชีวิตในภาษาแบบเราๆอะ ว่าใครเป็นคนหลงและใครเป็นคนหายหลง เพราะมันเมื่อมันมีคนหลงมันก็มีคนเดินมรรคจริงไหม เมื่อมีคนเดินมรรคจนถึงที่สุดจบก็ต้องมีคนหายหลงใช่ไหม ใครหายหลงขันธ์ห้าหายหลงเหรอ ไม่ใช่ ขันธ์ห้าไม่ได้หายหลง นะ กุมารและกุมารีเนี่ยหายหลง เพราะขันธ์ห้าเนี่ยเป็นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทรายถูกต้องไหม เนี่ย ทำใจให้แยบคายในนี้ดีๆนะเนี่ยนะมันมีแค่สองส่วนแค่นั้นนะนี่ มีกุมารกับมีเรือนน้อยๆแค่นั้นเอง แต่เพราะว่า บางทีเนี่ยเรามองนามธรรมยังเป็นชีวิตอยู่ไงยังเป็นตัวตนอยู่พวกเนี่ย เราก็เลยมองว่า ไอ้ขันธ์ห้าเนี่ย มันมีอะไร กลายเป็นขันธ์ห้าเนี่ยมันหลงกับขันธ์ห้ามันหายหลงจริงๆขันธ์ห้าไม่รู้เรื่องอะไร ขันธ์ห้าไม่รู้เรื่อง เป็นธาตุตามธรรมชาติ นะ ความหลงที่มีอยู่ในขันธ์ห้าเนี่ย มันคือความหลงของกุมารและกุมารี ไม่ใช่ความหลงของขันธ์ห้า มันมีอยู่ในขันธ์ห้า ก็เพราะว่า ผู้หลงนั้น คิดว่าขันธ์ห้าเป็นตัวมันแล้ว นะ อวิชชามันเลยอยู่ ในสัตว์ แต่พอหาสัตว์ไปจริงๆรูปไม่ใช่สัตว์ เวทนาไม่ใช่สัตว์ สัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่สัตว์ แต่ผู้มายึดเนี่ย คือสัตว์นะผู้มามีฉันทะราคะนันทิตัณหาในห้าตัวเนี้ยคือสัตว์ เห็นนะ ดังนั้นผู้เนี้ย คือผู้หลง ผู้มามีฉันทะราคะนันทิตัณหาเนี่ยคือผู้ที่หลง และเมื่อ ฉันทะราคะนันทิตัณหาไปปราดแล้วหมดไปแล้ว ผู้เนี้ยคือหายหลง ดังนั้นเมื่อกุมารและกุมารีหายหลง กุมารและกุมารีจึงทำลายเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทรายคือขันธ์ห้า ให้พังไป แล้วเขาก็ไม่อาลัยเรือนน้อยๆนั้น ก็คือเขาไม่อาลัยขันธ์ห้าเมื่อขันธ์ห้าแตกทำลายถูกต้องไหม นี่ไง พอขันธ์ห้าแตกทำลาย กุมารกุมารีจึง ไม่อาลัย คนละส่วนกันละ นี่คนละส่วนกันไม่ได้อาลัยจริงไหมเนี่ย นั้นคนหมดอาลัยคือกุมารและกุมารี ความหมดอาลัยไม่ใช่ขันธ์ห้าหมดอาลัย กุมารกุมารีต้องเห็นขันธ์ห้าโดยความเป็นธาตุตามธรรมชาติ นะ เพราะเห็นโทษของมัน นะวิราคะธรรม วิราคะธรรมตรงนี้จึงเกิดขึ้น การคลายความพอใจ ฉันทะราคะ วิราคะ คลายความพอใจ ก็เกิดขึ้นกับกุมารและกุมารี พระองค์ก็เลยบอกว่าให้เธอ จงทำลายขันธ์ห้าขจัดขันธ์ห้าอย่างถูกวิธี นะ เพราะความ สิ้นไปแห่ง ตัณหา รากเหง้าของอุปทาน คือนิพพาน เห็นไหม นั้นพอตัวนี้หมดปุ๊บ ก็ไม่ยึดไอ้ห้าตัวนี้พระเจ้าบอกก็คือนิพพาน นั้นผู้ที่เคยหลงก็คือหายหลง นั้น ผู้นี้ นะไม่ใช่สังคตะ นะอันนี้ก็เป็นอาชาตังอภูตังอากาตังอสังกตัง เนี่ย ที่ หมดฉันทะราคะนันทิตัณหา นะ เพราะธรรมธาตุก็มีอยู่ สองอันนี้หมดแล้ว ไม่มีบัญญัติมากกว่านี้ละ นะ ก็แยกแต่ละส่วนให้เห็นแยกแต่ละส่วนให้เห็น นะ ดังนั้นธรรมชาติตรงนี้เกิดไม่ปรากฏ เกิดไม่ปรากฏ แต่เวลาอุปมาอุปมาด้วยกุมารและกุมารี อุปมาสิ่งที่ถูกยึดด้วยเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดิน เรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินก็คือขันธ์ห้า กุมารกุมารีพระองค์ไม่บอก แต่ ทั้งสองอันมีฉันทะราคะนันทิตัณหา ในขันธ์ห้าอันนี้ในเรือนน้อยๆ เห็นไหม ตรงนี้ ฉันทะราคะนันทิตัณหาหมด ก็ไม่อะไรเรือนน้อยๆ ทำลายเรือนน้อยๆฉันทะราคะนันทิตัณหาหมด ก็ไม่อะไรขันธ์ห้า ขันธ์ห้าแตกทำลาย นะ สภาพธรรมตรงนี้ที่เคยมี อุปทานในสิ่งนี้ ก็หมดอุปทาน ก็เหลือฝั่งเดียวฝั่งนี้ แต่การเหลือตรงนี้เป็นการเหลือที่ปราศจาก ฉันทะราคะนันทิตัณหาแล้ว ดังนั้นถ้า ตรงนี้ ยังไม่ปราศจากฉันทะราคะนันทิตัณหา ก็ยังถูกเรียกว่าสัตว์ ยึดติด ตรงนี้ สัตตานังประมาณนี้ นะ สัตตานัง นะ ผู้ยึดติด นะ ดังนั้นสัตตานังสัตตะสัตตาสัตโตเนี่ย สัตว์จึงเป็นผู้ที่แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ นะ วิญญาณเลยไม่ได้ไป วิญญาณไปภพนั้นภพนี้มันไม่ได้วิ่งไปในสี่ท่านะ แต่ละท่าเนี่ยเวลามันจะไปเนี่ยมันอาศัยดับ แล้วไปเกิดใหม่ในท่าหนึ่ง ดับ แล้วไปเกิดใหม่ในอีกท่าหนึ่ง คนที่วิ่งไปแล่นไปคือผู้ที่มายึดนะ พอวิญญาณตรงนี้ดับพัวไอ้ผู้ยึดที่เคยยึดวิญญาณ ไม่มีวิญญาณให้ยึดแล้วแต่ความพอใจในวิญญาณยังมีอยู่ก็ ยึดใหม่ ยึดวิญญาณดวงใหม่ที่กำลังจะพุ่งเข้าไปหานี้ ก็ยึดตั้งแต่มโนไปปึ้งกิริยาที่รู้แจ้งยึดตัวที่รู้แจ้งอีกทีหนึ่ง เห็นนะ พอรู้แล้ว ธรรมธาตุนี้ก็มีความดับไปสิ้นไปเป็นธรรมดาอีก นะตัวจิตมโนวิญญาณที่บอกว่าดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน ไอ้นี่เข้าไปรู้แจ้งแสงไปกระทบฉากแล้ว ก็ดับอีก นะพอดับสัตตนังที่เคยยึดอ้าวหายไปแล้ว นะ ก็ความพอใจยังอยู่นี่ก็เกาะใหม่ พอเกาะใหม่ก็เหมือน แสงกำลังพุ่งเข้าไปหา มันก็เกาะตั้งแต่ลำแสงเข้าไป ไปชนกับฉากก็ยึด ยึดรอยแสงและยึดฉากรอยแสงก็คือกิริยารู้แจ้ง ฉากก็คือสิ่งที่ไปรู้แจ้งก็ยึด ทั้งหมดเข้าไปอีก พอรู้แล้วก็ดับอีก แล้วก็ไปรู้ใหม่ ปุถุชนก็จะคิดว่าจิตฉันเคลื่อนไปนี้เคลื่อนไปนี้เคลื่อนกลับมาจิตฉันไม่นิ่งแล้วก็มาบ่นให้อาตมาฟัง ว่าจิตฉันไม่นิ่งก็มันเป็นธาตุตามธรรมชาติมันเป็นของไม่นิ่ง แล้วจะไปให้มันนิ่งก็เป็นทุกข์นะ แต่เพราะความสำคัญผิดก็ไปพูดว่าจิตฉัน ทำยังไงดีจิตฉันฟุ้งซ่านเลยฉันทำสมาธิไม่ได้หรอก <laughs> นะพอเราเข้าใจอย่างนี้โอ้โห เข้าใจผิดหลายชั้นมากเลยจริงไหม ซึ่งเราเคยเป็นมาก่อนหมด แต่ก่อนเราก็นั่งสมาธิทำไมมันไม่นิ่งวะทำไมมันไม่นิ่งเราก็ดึงสู้กับมันสู้กับมันอย่างเงี้ยนะ สู้กันจนเครียดไปข้างไง <laughs> นะนี่ ทีนี้ถ้าคนมีปัญญามากเนี่ย แล้วมองปุ๊บวิญญาณเป็นอนัตตาขึ้นมาหลุดปุ๊บเนี่ย จบหมดเลยจริงไหม จบหมดเลย นั้นปัญญินทรีย์พอหลุดตั้งแต่วิญญาณเนี่ยเอายังไม่ทำอะไรเลยเป็นอรหันต์ไปแล้ว เป็นฐานะที่เป็นไปได้จริงไหมเป็นฐานะที่เป็นไปได้ นะ ปล่อยแน่วิญญาณก็ไม่มีอะไรเป็นธาตุตามธรรมชาติ ปล่อยวางหลุดเลย เนี่ย ก็เลยมีพระอรหันต์ที่หลุดพ้นได้เร็วได้ไวเนี่ยก็ไม่น้อยใช่ไหม พอเราเข้าใจอย่างนี้เราเข้าใจเลยมันอยู่ที่ว่า อินทรีย์ของใครเนี่ยมันมาก ถ้ามันมากจริงๆเนี่ยตั้งแต่มัน จะวิ่งเข้าไปจับแล้วแล้วพอได้สดับมันเข้าใจมันปล่อยก็จบหมดเลย คุยตรงนี้ไม่มีเบื่อ คือเรื่องนี้มันดูตื่นเต้นตลอด พระเจ้าจึงบอกว่ามันเป็นธรรมะที่เป็นเครื่องขูดเกลากิเลสนะ ใช่ ใช่แล้วก็ยากที่จะเข้าใจแต่ถ้าเรามีการเรียนรู้ไปตามลำดับเนี่ยเราก็จะค่อยๆเข้าใจได้ ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะกถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ